วิธีการตัดภาพการไดคัทภาพวัตถุที่มีความยากนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็นรูปที่ผมตัดมาแล้วนะครับ จะมีตรงส่วนนี้นะครับ ที่ถ้าเราใช้พวกให้โปรแกรมตัดให้อัตโนมัติเนี่ยอาจจะตัดในส่วนนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ภาพที่คมแล้วก็เนียนขนาดนี้นะอันนี้เป็นภาพที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครที่อยากจะลองใช้ภาพนี้นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดที่ใต้คลิปมาได้เลยครับผม เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยเราก็จะเลือกตัวนี้ครับ Pen Tool กดไปครับเลือก Pen Tool ตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น Path ครับผม ซูมเข้าไปแบบนี้ครับ วิธีซูมเข้าซูมออกแบบนี้ ให้เรากด Alternate ค้างไว้ครับผม แล้วก็เลื่อน Scroll Mouse ก็จะเป็นการซูมเข้าซูมออก ถ้าเราจะอยากจะเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ เราก็ กด Ctrl ครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ อันนี้คือ เป็น shortcut ที่จำเป็นต้องใช้มากๆเลยครับ ก็ฝึกไว้นะ เราจะทำการใช้ Pen Tool เนี่ยลากนะครับรอบไปวัตถุขอบวัตถุที่เราต้องการที่จะตัดนะ ผมจะเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะ เราก็จะลากค่อยๆแบบกดไปนะครับ กดไปแล้วก็ กดไปแบบนี้ ถ้าตรงไหนเราไม่แบบเรากดไปแล้วมันไม่ได้นะครับ เรารู้สึกว่าเรากดพลาดไปเงี้ยเราก็สามารถที่จะกด Ctrl Z กลับไปได้ครับผมแบบนี้นะ ก็ให้เรากดตามเส้นรอบวัตถุแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ คือไม่ต้องเอาแบบ ตรงๆเป๊ะมากก็ได้นะครับตรงไหนที่มันเป็นแบบเส้นตรงๆแบบนี้เราก็กดทีเดียวแบบนี้ไปเลยนะครับโอเค กดไปแบบนี้ ตรงที่เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ วิธีก็คือเราอาจจะเลือกจาก ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ ให้เรากดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แบบนี้ แล้วก็ลากไปครับผม เราลากไปแบบนี้เนี่ย สังเกตว่าเส้นมันก็จะโค้งให้เราแบบนี้เลย ให้เราลากไปนะครับ ตรงจุดที่เป็นเมาส์เนี่ย ก็ให้มันอยู่ตรง ขอบของวัตถุนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำลากไปแบบนี้ หรือว่าเราจะกดลากทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบเส้นโค้งแบบนี้เนาะ มันจะมีความง่ายก็คือว่า อย่างเช่น ผมจะกดจาก จุดตรงนี้เลย กดค้างไว้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนนะครับ กดค้างแล้วก็เลื่อนไปแบบนี้ ให้สังเกตว่าเส้นเนี่ยให้มันโค้งที่ให้มันพอดีกับขอบวัตถุนะครับ แบบนี้นะ สังเกตว่าเส้นเนี่ยก็จะ โค้งแบบ ตามขอบวัตถุแบบนี้เลย เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีเส้นยาวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เวลาที่เรากดอย่างเช่นผมจะกดเลือกไปตรงจุดนี้ใช่ไหมจะสังเกตว่าเส้นมันก็จะโค้งแบบนี้นะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆครับผม ให้เรากด Alternate ค้างไว้ครับแล้วก็เลือกไอ้ตรงจุดตรงนี้นะจุดที่เป็น จุดตรงนี้นะครับ กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนไปครับ กดเมาส์ค้างไว้แบบนี้เลื่อนไป เลื่อนมาให้มันอยู่ตรงจุดประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทำการ ลากไปต่อนะครับ กดไปเรื่อยๆครับผม ตรงเส้นโค้งเนี่ยเราก็ ทำเหมือนเดิมครับ กดค้างแล้วก็ลากแบบนี้ นี่ครับ ตรงที่เป็นส่วนล้อเนี่ย ถ้ามันโค้งแบบนี้ใช่ไหม ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ กดค้างไว้แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไขไอ้เส้นโค้งนี้นะครับ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้นะ แล้วเราก็กดตรงจุดตรงนี้ครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเส้นโค้งได้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ผมจะทำการ speed วิดีโอนะครับ เพื่อให้คลิปเนี่ยไม่ยาวเกินไปนะ ผมก็จะทำใช้ Pen Tool เนี่ยลากไปรอบวัตถุให้จนรอบวัตถุจนครบมาถึงจุดเริ่มต้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราใกล้จะมาบรรจบกันแล้วนะครับ เส้นก็ลากไปนะครับ ตรงเส้นโค้งเนี่ยเราก็กดค้าง ลากไปแบบนี้ เมื่อมาถึงจุดสุดท้ายนะครับ เราก็กดไปแบบนี้นะครับ โดยรวมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดคลิกขวาครับ และเลือก make selection ครับผม และกดโอเค สังเกตว่าจะมีเส้นปะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดตรงนี้ครับ เพื่อทำการตัดภาพนะครับ กดไป โอเค เราก็จะได้ภาพที่เราตัดมา จะสังเกตว่าจะมีจุดที่เรายังไม่ได้ตัดนะครับ ตรงนี้นะ ที่ที่เราจะตัดนะครับ ใช้ Pen Tool เหมือนเดิมครับ กดเลือกไปครับ ทำการ ใช้ Pen Tool เหมือนเดิมครับผม ลากไปนะครับ ทำเหมือนเดิมครับผม ให้เรากดคลิกขวาเลือก make selection ครับ และกดโอเค จะมีเส้นตัดขึ้นแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหม ต่อไปเนี่ยให้เรากด Ctrl I ครับผม Ctrl I วิธีเอาเส้นตัดออกนะครับลืมบอกไปวิธีเอาเส้นตัดออกให้เรากด Ctrl D ก็จะเอาเส้นตัดออกนี้ จากนั้นเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดไหนที่เราอยากจะตัดเพิ่มเติมเนี่ย เนี่ยมันมีเยอะเลยนะ เราก็ ทำเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ